อ่าพอกันก็ส่องตาลหน่อยๆคือเก่าเนาะเอาร้านมาเดิมว้าวพี่ลาหันหน้าใส่กล้องดูหน่อยค่ะโอ้ ไอ้เนี่ย ยังหม่ำอยู่หรอ ยังหม่ำอยู่หรอ เบิ่งสุดค่ะเบิ่งสุดค่ะทุกคนเบิ่งสุด โอ้ของฝากจากอานิตค่ะ เปิดเพลงท่วมพอดี แต่เช้าเลยบ่อีน้องตื่นขึ้นมากินแล้วบ่ข้าว หือ ท่านละกิน บู๊ท่านละกินข้าวสัตว์น้ำปั่นล่ะเดี๋ยวขายน้ำปั่นแต่เช้าๆก่อนค่ะ ที่มาของคำว่า เงินยายซื้อขนมยายค่ะ เบะนอนหลับ กระโปรงเงินเบะ <laughs> ร้อยเงินมาซื้อขนมอานะเว้ย นี่แหละ ที่มาของ เงินยายซื้อขนมยาย เมื่อเช้ากินข้าวกับหยังเกาะ
กับ ไอ เอฟ ซี
อะว่าดังๆไก่
ไก่ เอฟ ซี
เอฟ ซี ผู้ใดซื้อมาให้
อันนี้
อานิดบ่กินทั้งสองรอบแล้วบ่ มื้อวานก็กินมื้อนี้ก็กิน อิ่มแองแป้ง อืม เงียบเหงาเอาการ ให้กินน้ำเนี่ย ขอเนี่ยอร่อยบ่มันเป็นรสชาติได้นี่
มันเค็มเค็ม
เขาเรียกว่ารส original รส มันฝรั่งมันเลยไหมโห้ยเกลือ
มันฝรั่งทอดมวยเกลือ
อืม อืม เอาบอกกันนะ original
ออ no
ใส่บอกดังๆบอกใส่ได้ยินมั้ย original
I no
<laughs> ก็ตอนนั้นบอกกันนะ บอกกันนะเวลาบอกเป็นอยู่ มันฝรั่งที่เขากินเนี่ยมันเป็นรสอีหยังก่อน
ก็
น่ะเคี่ยวแล้วกันเคี่ยวละเอียดแล้วกันอืม
ก็หาน้ำ อืม
กลืนแล้วกัน กลืนแล้วกัน อ้วนผอมจอมทะเลน
เสร็จละ
อืม รส original
รส original
เบอร์เอาไหมกัน
รส original
<laughs> เติมเอาเล่ากันนะ เอาบอกอีกรอบกันนะของเตอร์น่ะ ว้าฟันฟันแกหยองฟันฟันหยังก็ฟันหลอบ่มันก็เลยล่มออกปากมาเลยบอกบ่ทอง น้องเขาเป็นแบบนี้
นี่นะครับ วิหูยยังเนี่ย วิ หูมันยังเนี่ย ว้าย วิอา ว้าย <laughs>
อ๋อเป็นตอนได้กินอยู่เลย ไปหาใส่สัตว์
เอา
อุ้ยคุณบอก อันนั้นก็ของนายกันเลย
อุ้ยอาเข้าไปเก็บมึงไว้ป่ะ
โอ้ยก็มันตอนหูนะ
<laughs> บินอยู่วุบวุบวุบอยู่
เห็นอยู่บ่กล้องเห็นอยู่ไหม
เห็นก็เห็น
ยังไม่ใหญ่แบบนี้
เนาะ
ไปเบิ่งต้นพุ่นปะนะคะอาชี ไปหาความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายาม
มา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  มาความพยายามที่ไหนความสำเร็จที่นั่น
ก็ทิ้งร้านไว้นะครับ
ใช่
เราก็ทิ้งร้าน
เราก็ทิ้งร้านไว้ใครจะมารักก็มารักเลยนะครับ
เมื่อเรามีกล้องอยู่ครับ
ใช่เพราะเรามีกล้องอยู่
แต่ก็เราไม่เสี่ยงครับ
<laughs>
นี่อันนี้ก็ เก็บยายังนี่ล่ะ
มีแตนอีกเด้อเนาะตอด
ยังไม่ได้กินเลย นี่อยู่นี่เดียว
นี่นะครับต้นไหนเนี่ย
ทำไม
เว้ยอย่าว่าได้มันมันเป็นต้นบางอย่างที่เข้าไปละ
เออมาต้นนั่นล่ะเอา
เว้ย
กินได้ไม่ยังไง
อย่าอย่าพึ่งมัน
พี่มาเอาฟังทางพี่อย่าปัญญาเอาหนีนั่น นี่เอาทางนี่
วิหาห้างมันอยู่ทางนี้ดิ
บัวล่ะ
เอ๊ะ
มาหมองเก่าอีกแล้ว
เขากลับมาต้นเก่าอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
อืม
ถ้ามันมีแตนอีกนะแหลนไฟเหรียญมานะคะรถก็ทิ้งไปเลยนะฮะ
อืม หมักหญ้าอย่าเพิ่ง เลียนหนีตายแล้ว
<laughs> แลนนี้แตนเนาะ
เออเหมือนเดี๋ยวเอาจังหน่อยเข้า
เอาจักหาหกเจ็ดแปดเก้าหน่วยเนี่ย
มันก็เป็นหน่วยน้อยๆนะอยู่นี่เราไม่
เจ้าอย่าสั่นแห้งนะเจ้าระวังพึ่งเหรียญมาหาเจ้านะมันมันบินมาแป๊บเดียวเองนะ หูมันหวังไหมอะ <laughs> วุ้ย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  เสียงยัง เว้ยอา อาเห็นว่านั่น นั่น มันอยู่ มันอยู่หันเหรอ
เอ้ย
นั่น นั่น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 
เออก็สร้างมัน
ไปเร็วๆ
โอ้ มันต้องอะไรจังหน่อยอยู่สูง
ขอเก็บหมักอันนี้นะด้วยครับ ลูก ข้ามลูกสร้างมากี่เด้อลูกสร้างก็ได้มาเลย ลูกสร้างมา ขอหมัก หมักหมักมาอีหยังก็อ่ะ
น้ำมากินเนี่ย
มาค้ามไปกินเมียงไปถ่ายคลิปด้วยครับ
โดเอาซอยอ่ะ
ห่วยซอยยังก็เยอะด้วยเขาก็ยานเตียนเนาะ
โดขี่มอเตอร์ไซค์เขามาพี่
วีอ่ะ
ไปจ้องเอาแม่นมาถึง
ไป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 โหลดไปโหลดที่ยืนอยู่นี่
เอามาแตะสร้างแต่สูง
เอา
ไม่ตกอยู่บ่ มันมาถึงหนูละ
ว้ายอ่ะ
นี่หยัง โอ้กูสั่นอยู่
ท่านผู้ชมเห็นเหมือนเราไหม อ่า อ่ามันมา อ้าว นี่ นั่นนะครับ น่าเห็นไหมเห็นไหม อุ้ยลูกกลางมาดีด้วย อ่าระวังตกต้นไม้อ่าระวังตกต้นไม้ดิ อ่าระวังตกต้นไม้ดิ นี่ นี่ อุ้ยตกใจเบิดนึกว่าผี เร็วๆ ไม่รู้ น่าจะ บุย แหลนแหลนไปก่อนนะเจ้าค่อยขี่มาฮับข้านะ ไปแล้วนะ ท่านผู้ชมเราเราเราวิ่งมาหน้าก่อนนะครับ เรารอนะ
จะมามันแพ้ขาข้างนอกแรงหนีปลากันเลยว่ะ เยี่ยมเยี่ยม หัวปุยเลยทางนี่ไปฮะ
ไป เราก็ได้จะไปทำการปรุงแจ่วนะครับทีนี้ ได้จะปวดฉี่แล้ว
ตำมะขามก็ได้ดิ
อย่าพาไปอีกด้วยทางหนัก ทางหนักอย่าพาไปอีกด้วย
โอ้ยยานแล้ว ตกหลายตัวเนาะแม่มันเป็นไร
ยืนเป็นฟู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีต้องมาตอดก็คูอ่ะ
อืมอ่าถึงแล้ว
ไป
ต้องจอดให้มันก่อน
ไป มาซื้อน้ำปั่นได้นะครับทุกคน
อ้าวเรียบร้อยค่ะ
ฝนตกนะครับฝนตกฝนตกนะครับฝนตก
เย็นเย็นเย็น
เปรี้ยวเปรี้ยว
แล้วก็ยังไง
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าสู เดี๋ยวว่ากันไม่กินหนาค่ะแซ่บๆน้ำกันฝนตกไปยินเสียงยังดอก สั่งกินเขา
ยังได้ยินเสียงยังดัง
อะไรค่ะพ่อกันนะจ๊ะค่ะบ๊ายบาย
ไปเล่นน้ำโขง
ฮะ
ไปเล่นน้ำโขง